ลุยกันเลยลูก อย่าไปตั้งใจกันเกินไปนะลูกนะ อย่าลืมคำนี้อย่าตั้งใจจนเกินไป อย่ากลัวช้า อย่ากลัวไม่ทัน ให้ทำตามปกติตามสูตรนั่นแหละ ต้องสบายๆนะลูกนะ ต้องผ่อนคลาย ต้องผ่อนคลายนะลูกนะต้องผ่อนคลาย ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ ทำใจให้ใสๆให้บริสุทธิ์ผ่องใส ใจเย็นเย็น ใจเกลี้ยงเกลี้ยง ให้ใจเย็นเย็นใจเกลี้ยงเกลี้ยง แล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆนุ่มๆนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ ต้องเบาๆนะลูกนะ เราทำกันเป็นขึ้นมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ฝึกตรงนี้ให้ชำนาญทีเดียว ต้องนิ่งๆนุ่มๆเบาๆสบายๆ จนกระทั่งใจเรานุ่มนวล ใจนุ่มนวลนี่มันจะ ปล่อยเข้าไปสู่ภายในได้เอง คือแค่ เราวางใจนิ่งๆนุ่มๆ ข้างในก็กลวงโล่ง แล้วก็หลุดจากกายหยาบไปเลยอย่างนั้นแหละ คือความรู้สึกที่ร่างกายแล้วก็หายไป เหมือนเราไม่มีตัวตน ตัวมันหายไปเลยนะ มีแต่ใจที่ใสใส เย็นเย็น นิ่งนิ่งนุ่มนุ่ม เคลื่อนผ่านกลางที่โล่ง ผ่านกลาง แสงสว่างที่เกิดขึ้น อย่างง่ายๆผ่านกลางดวงใสๆผ่านกลาง กายต่างๆกายภายในที่เราเห็น หรือผ่านกลางองค์พระ ใสๆจะใสเองนะจ๊ะ จะเห็นเอง ลูกอย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียด ของกายนะจ๊ะที่เห็นเนี่ยจะเป็นองค์พระ หรืออะไรต่างๆถ้าเรานิ่งนุ่มเฉยๆได้อย่างถูกต้อง ถูกส่วน เดี๋ยวมันจะชัดขึ้นมาเองและเห็น รายละเอียดเอง ตรงนี้สำคัญนะลุงนะตรงนี้ ถ้าเราไม่รู้วิธีเราก็จะไปเน้น เพื่อเก็บรายละเอียดของภาพ จะทำให้เกิดอาการตึง แล้วก็ไม่ก้าวหน้า ใจมันจะถอนออกมา มันจะหยาบ ต้องจำนะลูกนะที่แนะนำต้องจำ อย่าเพ่งอย่าจ้อง ให้นิ่งนุ่มสบายสบาย ลืมไปให้ลืมไปเลยว่าเรามีลูกในตา พอลูกทำเป็นมาในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย หรือจะทำให้คล่องให้ชำนาญและถูกต้องสมบูรณ์ขึ้น อย่าเพิ่งไปเก็บรายละเอียด ฝึกดูผ่านๆไปก่อน ฝึกวางใจนิ่งๆนุ่มๆ ให้ใจใสๆเย็นๆหยุดแรกให้มั่นคง ซึ่งมันจะมั่นคงเอง ยิ่งหยุดยิ่งนิ่ง ยิ่งดิ่งไม่หยุดเลยไม่หยุดไม่ยั้ง คือจะเคลื่อนไปจนกระทั่งถึงมันดิ่งไป ถ้าบางรูป ถูก แรงดึงดูดภายในเนี่ย ก็อย่าไปต้านอย่าไปฝืน แล้วก็อย่าไปดันลงไป ให้ทำเฉยๆในทุกๆประสบการณ์ภายใน ต้องจำนะลูกนะต้องจำนะ ถ้ามีแรงดึงดูด ไม่ว่าเบา หรือดึงดูดอย่างแรงก็ตามที ให้ทำเฉยๆนิ่งๆอย่างเดิม อย่างดีอย่างเดิมอย่างนั้นแหละ เฉยๆ เพราะอย่างไรเนี่ย อาการเหล่านี้เราหนีไม่พ้น เพราะเป็นการเดินทาง เข้าไปสู่ภายในเนี่ย ให้นิ่งๆนุ่มๆเฉยๆผ่อนคลายใจเย็นๆ จนกระทั่งจิตมันนุ่มนวล จะมีความสุข มีความบริสุทธิ์ และความชัดความใสความสว่างจะมาเอง พร้อมๆกันอย่างนั้นแหละ ฝึกตรงนี้ให้ได้นะลูกนะสำคัญมาก และลูกจะเป็นบุคคลสำคัญของโลก ที่โลกรอคอย คือเป็นเนื้อนาบุญ ที่ท่านผู้รู้ทั้งหลายยกย่องสรรเสริญ จะเป็นแหล่งแห่งบุญ ที่ญาติโยม อยากเข้าใกล้ อยากมีส่วนแห่งบุญนี้ การสถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ ก็จะสมบูรณ์เพิ่มขึ้น เมื่อทุกย่างก้าว ใจเราใส บริสุทธิ์ เห็นแสงสว่างเห็นดวงเห็นองค์พระ ผุดผ่านอยู่ภายใน อย่างง่ายๆ แม้แต่ตัวลูกเองก็จะมีความปลื้ม ปีติภาคภูมิใจในตัวเอง มีความเคารพตัวของเราเอง เรา สามารถกลั่นจิตกลั่นใจของเราเนี่ย ให้ใส สะอาด เป็นผู้บริสุทธิ์ในระดับหนึ่งได้ สมกับเป็นทายาทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสายโลหิตแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะเดินด้วยใจที่สูงส่ง เดินไปในฐานะผู้ให้ ให้ความสุข ให้ความสว่าง ให้บุญให้กุศลแก่ญาติโยมและสรรพสัตว์ทั้งหลาย ประดุจหัวใจแห่งพระบรมโพธิสัตว์ ในทุกยุคทุกสมัย พระเดชคุณหลวงปู่ของเราเนี่ยพระผู้ปราบมาร ท่านก็จะรวบเอาลูกทุกๆรูปนี่แหละ เอาไปในกลางองค์พระของท่าน แล้วก็ท่านจะประกอบวิชาธรรมกายของท่าน เติมบุญเติมบารมีให้กับลูก ทุกๆรูปเลย ในทุกย่างก้าว ในเส้นทางแห่งภารกิจนี้เนี่ย ซึ่งจะเป็นภารกิจต่อเนื่องกับการ กอบกู้พระพุทธศาสนา เมื่อโลกมีพลังบุญพลังบารมี พลังแห่งความบริสุทธิ์ ไปดึงดูดให้กุลบุตร ผู้มีบุญทั้งหลาย ได้เกิดกุศลศรัทธา ก็อยากจะออกบวช เป็นพระ เป็นสายโลหิตถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเช่นเดียวกับลูกอย่างนี้แหละ นั่นก็เป็นทางมาแห่งบารมีของลูกทุกๆรูป ซึ่งลูกจะต้องตั้งผังและอธิษฐานจิตเอาไว้ ในทุกครั้งที่ก่อนจะเลิก นั่งสมาธิ มาให้ พลังแห่งความตั้งใจจริงตั้งใจดี การฝึกตนตอนนี้ว่าเป็นตบะเป็นพระแท้ของเราที่ผ่านมาเนี่ยกระทั่งถึงวันนี้เด้อ มีพลังที่จะดึงดูดกุลบุตร ให้ได้ อย่างน้อย1 ต่อ 1,000ให้นึก อธิษฐานจิตอย่างนี้ ตอนก่อนจะเลิกนั่งนิดหนึ่ง นึกเบาๆนิดหนึ่ง ตรงศูนย์กลางกายตรงนั้นแหละ ในตำแหน่งแห่งความบริสุทธิ์ ตำแหน่งแห่งความสมปรารถนา ตำแหน่งแห่งอานุภาพอันไม่มีประมาณ และสิ่งอัศจรรย์จะบังเกิดขึ้น โดยแรงอธิษฐานจิตแรงบุญ แรงแห่งความปรารถนาดีของลูก ที่มีต่อพระศาสนาเนี่ย ก็จะทำให้ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากนั้น เกิดขึ้นได้อย่างง่ายๆ เพราะฉะนั้นลูกให้ ฝึกไปเรื่อยๆนิ่งๆนุ่มๆให้เบาๆสบายๆให้ใจใสๆใจเย็นๆ พระโลกจะเป็นต้นบุญต้นแบบสำหรับรุ่นต่อๆไป ซึ่งจะมีปีละครั้ง หลังจาก รับกฐินกันแล้วเนี่ย บวชเข้าพรรษาอยู่รับกฐิน เดินธุดงค์ฟื้นฟูวัดร้าง แล้วก็จะมาเดินในเส้นทางสถาปนา เช่นเดียวกับลูกนี่แหละ เพราะฉะนั้นโลกทุกๆรูปก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบ ต้นบุญคือจะได้บุญก่อนใครๆทั้งหมด จะได้บรรลุธรรมก่อนใครทั้งหมด คล้ายๆพระปัญจวัคคีย์ที่บรรลุธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนบุคคลอื่นในโลกอย่างนั้นแหละ ดังนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆช่วงนี้ให้ ตักตวงความบริสุทธิ์ ความละเอียดของใจ ความสูงส่ง ความเป็นสมณะแท้ แม้ยังไม่เป็นพระอริยเจ้าก็ตาม แต่ก็อยู่ในเส้นทางของพระอริยเจ้า ซึ่งทุกพระองค์ก็เดินในเส้นทางนี้แหละ ทางเอกสายเดียวนี้ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ตรงนี้เหมือนกันไปหมด ทุกพระองค์เลย ไม่ว่าจะเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ย พระอริยเจ้าทั้งปวง ก็ตรงนี้เหมือนกัน เพราะนั้นให้วางใจเบาๆสบายๆนิ่งๆนุ่มๆให้ใสๆให้ใจเย็นๆเดี๋ยวจะชัดเอง จะใสเอง จะสว่างเอง เห็นรายละเอียดครบถ้วนเอง ให้ฝึกกันไปอย่างนี้นะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ